โดน โดน พี่น้อง โดน โดนแล้ว โดนแล้ว ปลากระสูบ โดน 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 ปลากระสูบ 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 โดนแล้ว โดนแล้ว ปลากระสูบ พี่น้อง ปลากระสูบ โอ้ เข้ากลางตัวเลย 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 ปลาสูบ ปลาสูบ หมานแล้ว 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 พี่น้อง หมานแล้ว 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 ปลากระสูบ ปลากระสูบ โอ้ ใหญ่อยู่พี่น้อง ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ปลากระสูบ